สวัสดีครับทุกท่าน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็จะนำทุกท่านนะครับ มาพบกับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นยุคกลางฝีมือช่างฉิมนะครับ ช่างที่มีชื่อเสียงของหลวงพ่อเดิม อันนี้คือมีดที่ท่านตีไว้นะครับ เป็นมีดขนาดความยาว เจ็ด นิ้ว ใบเกือบ สี่ นิ้วนะครับ ต้องบอกว่าเกือบ สี่ นิ้วนะครับ เพราะว่าเป็นใบมีดที่ยาวกว่า สาม นิ้วครึ่ง แต่ไม่ถึง สี่ นิ้วนะครับ ก็คือต้องบอกว่าเกือบเกือบ สี่ นิ้วนะครับ รัดหวายนะครับ รัดด้วยหวาย หวายนี้มีอายุประมาณ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ เพราะว่าของเก่าของเขาเนี่ย หวายเก่าๆเดิมๆเลยเนี่ย ได้ขาดและชำรุดไปแล้วนะครับ เจ้าของคนเก่าเขาก็เลยนำไปรัดหวายใหม่ แต่ก็รัดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับทุกท่าน กันทำจากเหล็กดำนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในนะครับ ด้านในมีดเล่มนี้นะครับ ก็จะเป็นลายน่องสิงห์ เป็นฝีมือช่างอันดับหนึ่งของหลวงพ่อเดิมณยุคนั้นนะครับ นั่นก็คือช่างฉิม ลายน่องสิงห์นะครับ ตอกออกมาได้สวยงามมากๆ ใบมีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดเล่มเล็กขนาดพกพา กระทัดรัดเลยครับ เป็นขนาดกำลังดี เหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการพกพาติดตัวนะครับ เป็นขนาดที่ผู้หญิงก็สามารถพกพาได้นะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ หากมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆนะครับ เนื่องจากกำลังสร้างบ้านหลังใหม่นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ให้ทุกท่านพิจารณากันแบบช้าๆชัดๆนะครับ ไม้เก่าๆนะครับ สวยๆ เป็นด้ามไม้ฝักไม้อายุ เก้าสิบ กว่าปี ฝีมือช่างฉิมนะครับ มีดยุคกลาง เป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุคกลางนะครับ ยุคกลางเราจะรู้จักชื่อของช่างนะครับ แต่ถ้าเป็นยุคต้นเราจะไม่รู้จักชื่อแล้วนะครับ เพราะว่าจะเป็นช่างชาวบ้านและจะไม่มีการบันทึกลงไปในประวัตินะครับ แต่สำหรับช่างฉิม ช่างสอน ช่างแมน ช่างไข่ อันนี้เราจะรู้จักพวกท่านนะครับ เพราะว่าท่านอยู่ในสมัยที่มีการจดบันทึกแล้วนั่นเอง และนี่ก็คือผลงานและฝีมือของของท่านนะครับ ของท่านช่างฉิมนะครับ เป็นช่างอันดับหนึ่งในการตีมีดหลวงพ่อเดิมณยุคนั้นเลย ฝีมือท่านดีมากนะครับ ใครที่กำลังมองหากำลังเก็บสะสมมีดหมอหลวงพ่อเดิมฝีมือช่างฉิมอยู่ ผมแนะนำเล่มนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ก็ถ้าท่านใดชอบหรือสนใจ โทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ ใครไม่สะดวกโทรท่านก็ไลน์มาคุยกันผมได้นะครับ ไลน์มาคุยกันก็ได้ก็สะดวกเหมือนกันนะครับ เก่าๆเดิมๆครับ มีดเล่มนี้สวยงาม ก็ฝากทุกท่านไว้พิจารณาด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาแบบสั้นๆนะครับ ไม่ได้ยืดยาวอะไร เอามาให้ทุกท่านได้รับชมกัน แบบหอมปากหอมคอสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ เห็นบางท่านทักไลน์ผมมาโทรมานะครับ ก็จะถามหามีดช่างฉิม ซึ่งตอนนี้ก็มีมาแล้วหนึ่งเล่มนะครับ ถ้าท่านใดชอบมีดเล่มนี้ก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ทุกท่านมีให้นะครับ อิทธิพรมีดหมอขอขอบพระคุณณที่นี้ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ